ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับงานรีวิวนะครับเป็นหน้าไม้นะครับ เป็นทรงมือสอดเนาะนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นของพี่ชายนะครับ ที่ คือให้ผมไปซื้อไม้ให้เนาะนะครับ แล้วก็ให้ผมทำนะครับ ออกมา ว่าตามใจช่างนะครับ รูปแบบเนาะนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แขวนสายสะพายเป็นรูป คล้ายๆตัว X แบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็ตรงฝาประกับเซฟอะไรต่างๆ หรือการแกะลายอะไรต่างๆเนี่ยก็จะผมจะไม่ลงสีดำนะครับ เพราะว่า จะให้มันดูเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังมองเห็นเนาะนะครับ ว่าเราทำไปในรูปแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ชิงชันเนาะทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวกันนะครับ ไม้ตัวนี้ที่ผมไปซื้อเนี่ยคือราคาสูงมากนะครับ ก็เป็นไม้เก่าตอนแรกก็ ว่าราคามันสูงไปเนาะนะครับ แต่พอไปดูแล้วก็ถือว่าผ่านอยู่ แต่มันไม่ค่อยมีนะครับ คือไม้แผ่นนี้มันเป็นเหมือนไม้ที่เขาสร้างบ้านเก่านะแล้ว เป็นเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเขาไปสอดไว้นะครับ มันเหมือนคล้ายๆเป็นปีกไม้นะครับ ส่วนปลายก็จะเป็นขาวๆนะ จะซื้อไม่ซื้อก็กระไรอยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เพราะว่าได้ไปถึงแล้วเนาะนะครับ ก็ได้ไม้มาก็ถือว่าพอใจเลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ทำเอาส่วนที่ดีที่สุดเนาะทำให้พี่เขานะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะต่าง จากตัวอื่นๆที่ผมทำหลายๆตัวเนาะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นฝาประกับเซฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ออกแบบมาเนาะนะครับ หรือว่าตรงที่แขวนสายสะพายเองนะครับ ก็จะแปลกๆตาหน่อยนะครับ หรือว่าการแกะการอะไรอย่างนี้นะครับ มาชมกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ไม่ได้เป็นตรงๆมันจะโค้งลงมานะครับ เนื่องจากมันแคบนะผมเลยปรับรูปทรงให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมการเลื่อนของมันนะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็การแกะนะครับ ไม่ลงสีก็จะดูแบบ สวยงามไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ลายลวดลายก็จะ ประมาณนี้ครับ ต้องมองใกล้ๆถึงจะเห็นนะครับมันจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ไม่เหมือนไม้ที่เป็นกระพี้นะครับมันจะเห็นแบบชัดๆเลยนะครับ มันเป็นตาไม้พูดง่ายๆนะครับมันมองใกล้ๆมันถึงจะเห็นนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบตรงที่มีกระพี้ขาวๆเนาะตรงนั้นมันจะชัดกว่านะครับ ตรงนี้มันเป็นตาไม้เลยนะครับส่วนท้ายเนี่ยผมเอาไปวางตรงตาไม้พอดีเลยนะครับ ก็จะออกมานะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปีกก็กว้าง50เหมือนเดิมครับ ที่แขวนปลายรางก็จะมีนะครับ นะครับ ก็จะดูสวยงามแบบนี้แหละนะครับ เสียงน้องหมานะครับมันหิวข้าวมันนะมันเย็นแล้วนะครับ กำลังเยาข้าวให้มัน มันก็เลยร้องนะครับร้องเพราะว่าหิวข้าวนะ ทั้งน้องหมาน้องแมวน้องแมวก็ร้อง มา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 หาพ่อมาเร็ว ร้องทำไมล่ะ มาเร็ว มา มาตัวเล็กมา มาเร็วอยู่ไหนร้องทำไม น้องแมวตัวเล็ก ไปไหนก็เดินตามแล้วคนไม่อยู่เนาะ นะครับ มันก็ติดคนนั่นแหละสัตว์นะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเป็นไรมา เหรอ เสียงหมาจะเสียงดังนะครับเดี๋ยว ผมจะเอาไปวางแล้วก็ถ่ายให้ชมดีกว่านะครับเพราะว่าเสียงน้องหมาเดี๋ยวรำคาญนะครับ มาตอนนี้เสียง น้องหมาได้กินอิ่มแล้วนะครับก็เงียบลงไปแล้วนะครับ ก็มาชมแบบนี้แล้วกัน พร้อมกับ น้องเหมียวเอารีวิวน้องเหมียวไปด้วย ตัวนี้เป็นน้องเหมียว ตัวเมีย มานอนอยู่ตรงนี้เฉย นะครับ ดูช้าๆกันไปเลย ทิ้งปลายประมาณ เกือบศอกนะครับ ก็ ไปแปะ50 เซนแหละ สาย PE ตัวนี้จุไปที่200 ปอนด์นะครับ ท้ายก็กันรอยเช่นเดิมครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็มีตก ลินๆบ้างนะครับ ทั้งคืนเลยนะ แต่ไม่ได้ตกหนักมากนะครับ นี่แหละ นะครับก็จะเห็นลวดลายอยู่เนาะ นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเนาะ ท่านผู้ชมเนาะนะครับ ชมเองแล้วกัน <laughs> ไม่มีใครชมชมตัวเองครับ ข้อดีก็คือเป็นไม้ชิ้นเดียวกันนะครับสีมันก็เลยกลมกลืนกัน สีเสมอกันนะครับ ถ้าเป็นไม้คนละชิ้นนะสีมันจะออกมา ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะไม่เหมือนกันนะครับ ความสวยงามมันก็สวยงามแหละ ต่อให้สีไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสีมันเหมือนกันมันก็จะดูเป็นงานชิ้นเดียวกันนะครับ ข้อดีคือได้ไม้เก่าเนาะนะครับ แล้วก็ยังคงสภาพที่สมบูรณ์เนาะนะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยเนาะนะครับ ถ้า ไม้แบบว่าใหม่ๆเนี่ยมันจะ บิดได้นะครับบิดภายหลังเนาะ นะครับแล้วสีเนี่ยมันจะออกไม่ใช่โทนนี้นะครับมันจะอ่อนกว่านี้เนาะ นะครับ สีโทนดำๆแบบนี้มันต้องมีแต่ไม้เก่าเท่านั้นนะครับ ถึงจะออกมาโทนนี้เนาะนะครับ ถ้าไม้ใหม่เนี่ยมันจะสีมันจะคล้ายๆไม้ประดู่เนาะนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่เลยครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ มี สีก็แตกต่างกันไปเนาะนะครับ จะสีออกแดงๆก็มีนะครับ มันมีหลายชนิดเนาะ แล้วก็หลายพื้นที่ด้วย แล้วแต่ ว่าไม้จะเกิดอยู่ พื้นที่ไหนเนาะนะครับ ที่ตามโคกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ก็เห็นเขาลง ไอ้ ลงขายร้านไม้ร้านนี้นะ แต่ราคาก็สูงนะครับเพราะว่าเขาขายเหมาเนาะครับ ถ้าขายเป็น ท่อนเป็นแผ่นอะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีนะ ไอ้นี่มันเขาขายทีเป็น ยกเป็นกองเท่าที่เขามีนะ ก็เจอ เห็นเขาบอกว่าขายยกกอง มาแล้วไอ้เจ้าอ้วนผม โดนเขากัดนะครับใส่ล้างแผลทุกวัน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยล้างอีกนี่เปียกอีกแล้วเนี่ย โดนเขากัดเป็นหลุมเลย ไปนอนไปหาตัวเมียเนาะไปก็ไม่ทำอะไรหรอกไปนอนเฝ้าเขาเฉยๆตัวผู้ตัวอื่นเขาก็กัดเอาเนาะเจ็บเลยทีนี้เป็นหลุมเลย หลัง เจ้าตัวเล็ก ก็โอเคแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไว้เนาะสำหรับงานหน้าไม้นะครับ1ตัวเนาะ นะครับ บ๊ายบายนะครับ